ตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ดาบเงาอาชูราแน่นอนว่าวัสดุของร่างของดาบเงายังคงไม่สามารถพกพาพลังของดาบอาชูราที่แท้จริงได้ แต่ก็ไม่มีปัญหาในการพกพาความตั้งใจของดาบในปัจจุบัน ด้วยคุณสามารถใช้พลังดั้งเดิมของดาบอาชูโร่เพื่อเล่น ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถเร่งการมาถึงของดาบอาชูราผ่านการเหนี่ยวนำได้ หลังจากการมาถึงของตัวดาบแล้วดาบเงาก็สามารถใช้เป็นดาบเงาของดาบอาชูราได้มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดแถมพลังนี้ยิ่งแรงขึ้นอีกแน่นอน เมื่อมีแล้วก็ใช้ดาบเวทเงาส่ง สามารถใช้พลังของร่างจริงของดาบอาชูราได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างทรงพลังเช่นกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณสามารถใช้มันต่อไปได้ เสี่ยวเหมยดีใจมากหลังจากได้ยินคำอธิบายของถังซาน แล้วฉันควรทำอย่างไรดี ถังซานกล่าวว่า ให้ดาบของดาบอาชูราถูกรวมเข้ากับดาบเงาอย่างแท้จริง ให้ดาบเงาดำเนินการเจตนาดาบของคุณทั้งหมด ล้างสิ่งสกปรกในดาบเงาผ่านเจตนาดาบของดาบอาชูราดาบ แล้วเปลี่ยนให้เป็นดาบเงาชูราอย่างสมบูรณ์ ฉันเข้าใจ เสี่ยวเหมยก็ฉลาดมากเช่นกันนับตั้งแต่ที่เธอได้เป็นราชาเธอได้หล่อเลี้ยงดาบเทพอสูรดาบเทพอสูรคือแก่นของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอ การเสริมพลังของดาบเทพอสูรนั้นเทียบเท่ากับโดยรวมของเธอ ความแข็งแกร่งมันจะดีขึ้นมากไม่ว่าจะเป็นฐานการเพาะปลูกหรือจิตสำนึกโดยเฉพาะพลังโจมตี การใช้ดาบอาชูราเป็นอาวุธของเขาอย่างไร้ยางอาย แม้ว่าจะเป็นเพียงหนึ่งในสิบของพลังของสิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดก็ตาม ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ถังซานกล่าวว่า อย่างไรก็ตามคุณยังคงต้องระวังเมื่อใช้มันดาบเทวเทพอสูรเองก็มีอำนาจเหนือกว่า แม้ว่าจะอยู่ในอาณาจักรเทวะก็ตาม มันคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ชิ้นแรกที่ข้า มันเที่ยงตรงและเคยชินผู้พิพากษาดาบเทวเทพอสูรจะสังหารคนบาปเท่านั้น หากคู่ต่อสู้ไม่ใช่คนชั่วร้ายอย่าใช้มันเพื่อฆ่าเพื่อไม่ให้หัวใจของดาบปนเปื้อน อืมฉันเข้าใจ เสี่ยวเหมยพยักหน้าและนั่งลงตรงจุดนั้นโดยคุกเข่าลง ดาบสีแดงที่ส่องแสงอยู่ตรงหน้าเธอก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เธอเข้าใจการทำงานของดาบเงาเธอไม่ต้องตั้งใจควบคุมเจตนาดาบอาชูราที่จะไม่แตะต้องดาบเงาอีกต่อไป ภายใต้การนำทางของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์เจตนาของดาบออกมาและแทรกซึมเข้าไปในดาบปีศาจเงา ถังซานถือบีคอนเวลาไว้ในมือปล่อยรัศมีที่นุ่มนวลและลวงตาทำให้เวลาและพื้นที่โดยรอบช้าลงอย่างมาก สามารถแผ่ออกได้ช้ามาก เมื่อเห็นเซียวเหมยนำทางดาบปีศาจเงาและเจตนาดาบอสูร ถังซานก็รู้สึกสะเทือนใจในเวลานี้เซียวเหมยอยู่ในสภาวะขอองค์การทำสมาธิ ดังนั้นเขาจึงไม่สังเกตเห็นเขา ถังซานปล่อยหอกมังกรสว่างที่เขาเพิ่งได้มาจากการประมูล ในมือซ้ายถือหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศ และหอกมังกรสว่างในมือขวาประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขานำทางอย่างเงียบๆนำทางพลังการฉายภาพของตรีศูลนกทะเล พยายามรวมเข้ากับหอกมังกรสว่าง สิ่งที่ถังซานต้องทำนั้นง่ายมากเสี่ยวเหมยสามารถใช้ดาบเงาเพื่อพกพาความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของดาบอาชูราดังนั้นหอกมังกรแสงยังสามารถพกพาพลังการฉายภาพของตรีศูนย์ได้หรือไม่ ถ้าเป็นไปได้ร่างตรีศูนย์ก็สามารถวาดด้วยความเร็วที่เร็วขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับถังซานอย่างไม่ต้องสงสัยหากสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับการเกิดของคุณมาถึงเร็วกว่านี้ มันจะมีผลอย่างมาก อย่างไรก็ตามการแสดงออกบนใบหน้าของถังซานก็หมดหนทางเล็กน้อย ไม่ แม้ว่าหอกแสงจะเป็นสิ่งประดิษฐ์อยู่แล้ว แต่ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่มีคุณสมบัติแสงพื้นผิว อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับตรีศูนย์เทพสมุทรแล้ว มันก็ยังล้าหลังมีเพียงร่องรอยของพลังการฉายภาพและเริ่มสั่นอย่างรุนแรง หากฉีดต่อไปอาจเสี่ยงต่อการสลายตัว คุณจะบอกได้อย่างไรว่าเสี่ยวเหมยโชคดี มันไม่ง่ายเลยที่จะหาเรือบรรทุกที่สามารถพกพาสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดได้ เป็นเพราะวัสดุพิเศษของมันที่ดาบเงาสามารถกระตุ้นความสนใจของดาบอาชูราซึ่งเทียบเท่ากับการค้นหาดาบอาชูราด้วยตัวเองไม่มีการเคลื่อนไหวดังกล่าวในตรีศูนย์เทพสมุทร ถังซานไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ เขาทำได้เพียงปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ อย่างไรก็ตามเขายังใช้พลังอันทรงพลังของตรีศูนย์เพื่อมอบอาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างหอกแสงต่อหน้าพี่ใหญ่ กล้าดียังไงถึงได้น้อยใจน้องขนาดนี้ ราชามังกรสดใสเพียงเขาเดียวที่อยู่ภายใต้การปราบปรามของตรีศูนย์ มันไม่กล้าที่จะปล่อยมืออย่างแน่นอน แน่นอนว่าถังซานไม่ชอบหอกมังกรสดใสนี้มากนักเขาปรับหอกมังกรเบาด้วยตราประทับชีวิตของตระกูลต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินและคำใบ้ของพลังแห่งการฉายภาพตรีศูนย์แห่งเทพสมุทร ภายใต้การแบ่งเบาบรรเทาพลังของอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้แข็งแกร่งขึ้นอย่างมากนอกจากพลังดั้งเดิมของแสง มีคุณสมบัติชีวิตมากขึ้น การทำให้เย็นลงด้วยพลังงานแห่งชีวิตที่บริสุทธิ์เช่นนี้ส่งผลดีต่อสิ่งประดิษฐ์ประเภทอื่นๆทั้งหมดยกเว้นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเจตจำนงแห่งการทำลายล้าง ไม่ต้องพูดถึงว่าระดับพลังงานชีวิตที่ถังซานใช้นั้นยังสูงอยู่ บวกกับตำแหน่งของพระเจ้าของเขาสถิตอยู่ในนั้นและผลโดยตรงของหอกมังกรเจิดจ้านี้ที่หล่อหลอมโดยเขาก็คือพลังของมันได้รับการปรับปรุงอย่างมาก และคุณลักษณะทั้งสองของแสงและชีวิตรวมกัน หลังจากที่เขาสงบสติอารมณ์แล้วหากซูอันยูต้องการนำหอกมังกรสดใสกลับคืนมา มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมีแบรนด์ของถังซานอยู่แล้ว มีเพียงเขาเท่านั้นที่ใช้งานได้ ไม่ต้องพูดถึงว่ามันถูกระงับโดยการคาดการณ์ของตรีศูนย์ในช่วงเวลาวิกฤตถังซานสามารถเสียสละแม้กระทั่งหอกมังกรสดใสเพื่อกระตุ้นพลังของตรีศูนย์นกทะเลในระยะเวลาอันสั้น หลังจากปรับหอกมังกรสดใสนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถังซานก็นำมันเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาเพื่อหล่อเลี้ยงมัน จากนั้นนำสิ่งประดิษฐ์ที่สองออกมา มันถูกถ่ายด้วยตัวเองเช่นกันแอและมันถูกเรียกว่าโล่หินบาซอในการประมูล เมื่อเทียบกับหอกมังกรสว่างโล่หินบาซอไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย นี่คือพลังของแก่นแท้ของน้ำในระนาบทั้งหมด รวมกับพลังของแก่นแท้แห่งดินและต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะหล่อเลี้ยงมัน สิ่งนี้ในทางทฤษฎีสามารถใช้ได้เฉพาะในอาณาจักรเทพที่แท้จริงเท่านั้น ถ้าไม่ใช่เพราะการมีอยู่ของหัวใจมันจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในการประมูลครั้งใหญ่ครั้งนี้ ในแง่ของคุณค่าที่บริสุทธิ์สร้อยคอนั้นก็ไม่สามารถเทียบได้กับหัวใจของธรรมชาติ และอย่างมากที่สุดก็แทบจะไม่สามารถเทียบได้กับโล่หินบะซอล โล่หินบะซอนั้นหนามากราวกับว่ามันหลับสนิทแต่ถึงแม้จะหลับสนิทพลังป้องกันของตัวเองก็ยังไม่สามารถแตกหักได้ ทังซานมองไปที่ตรงหน้าเขาดวงตาของเขาค่อยๆเปล่งแสงสีฟ้าสดใสหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศบนฝ่ามือซ้ายของเขาส่องประกายเจิดจ้า กลายเป็นม่านแสงบิดเบี้ยวที่ห่อหุ้มตัวเขาและโล่หินบะซอลไว้ โล่หินบะซอลสังเวยสามารถแตกต่างจากหอกมังกรสว่างก่อนการกลั่น สิ่งประดิษฐ์ทั้งสองนี้ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย แม้ว่าโล่หินบะซอนั้นไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอด แต่ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดแม้ในอาณาจักรแห่งทวยเทพ หากทังซานสามารถฟื้นฟูระดับของราชาเทพก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูพลังของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งประดิษฐ์ระดับนั้นวางอยู่บนระนาบนี้ และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำลายการป้องกัน รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของทังซานภายใต้สถานการณ์ปกติโล่หินบะซอต้องนิ่งเงียบบนระนาบนี้และพัฒนาเป็นอาณาจักรเทพก่อนที่จะได้รับแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง แต่ตอนนี้ที่ฉันได้พบเขามันแตกต่างออกไป ทังซานจับมือขวาของเขาว่างๆและร่างกายของเขาก็ค่อยๆเปล่งแสงสีน้ำเงินทองเขาไม่ได้ใช้พลังเลือดของเขาเองเพียงนำทางโดยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ โล่หินบะซอนั้นขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของน้ำเป็นหลักและเทพสมุทรเป็นเทพเจ้าสูงสุดของแอตทริบิวต์น้ำ จากแอตทริบิวต์มันเข้ากันได้ในตัวเอง โล่หินบะซอค่อยๆลอยไปข้างหน้าทังซานและเป็นการยากที่จะเคลื่อนย้ายโล่นี้ด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์แม้แต่กับการเพาะปลูกของทังซาน นิ้วทั้งห้าของมือขวากางออกค่อยๆพอดีกับศูนย์กลางของโล่และรัศมีสีน้ำเงินทองอ่อนไหลออกมาจากนิ้วทั้งห้าของทังซานบนหน้าผากของทังซานรูปแบบแสงของตรีศูนย์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่รูปแบบแสงปรากฏขึ้นพลังศรัทธาจำนวนมากก็หลั่งไหลเข้ามาจากมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสริมการบริโภคจิตสำนึกของพระเจ้าของทังซาน โล่หินบาดซอยังคงไม่ตอบสนองในตอนแรกแต่เมื่อพลังศักดิ์สิทธิ์ของทังซานเพิ่มขึ้นโล่หินบาซอก็เริ่มส่งเสียงหึ่งเล็กน้อย ราวกับจะยืนยันอะไรบางอย่าง ทังซานไม่ได้รีบร้อนเลยเพียงแต่เติมพลังแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเอง บนพื้นผิวสีดำของโล่บาซอระลอกคลื่นสีฟ้าอ่อนบางส่วนค่อยๆปรากฏขึ้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มีต้นกำเนิดจากระนาบมาเป็นที่รู้จักทังซานเทียบเท่ากับการใช้ตำแหน่งของเขาเป็นเทพเจ้าเพื่อหลอกลวงโล่หินบาซอทำให้รู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้ได้พัฒนาเป็นพระเจ้าโลกเพื่อที่เขาจะได้รับการสังเวยและขัดเกลาโดยทังซาน รูปแบบแสงสีน้ำเงินบนพื้นผิวของโล่หินบะซอเริ่มเพิ่มขึ้นทีละน้อย รัศมีแปลกๆกระพริบอยู่ตลอดเวลา รอยยิ้มที่มุมปากของถังซานก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน โล่บะซอลนี้ไม่เคยถูกใช้งานจริง ดังนั้นมันจึงบริสุทธิ์มากภายใต้การกระตุ้นของพลังแห่งตำแหน่งเทพเจ้าของเขา เขาค่อยๆรู้สึกถึงความรู้สึกชุ่มชื้น สิ่งนี้ไม่สามารถหล่อเลี้ยงด้วยพลังงานแห่งชีวิตได้เมื่อได้รับการหล่อเลี้ยงจากพระเจ้าเท่านั้นจึงจะสามารถใช้พลังที่แท้จริงของมันได้ ใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ว่าที่พื้นผิวของโล่บะซอลจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเกือบทั้งหมด นี่ถือได้ว่าเป็นการอนุมัติเบื้องต้นของทางซานที่ทางซานสามารถใช้พลังของพระเจ้าเพื่อทำให้อารมณ์ดีขึ้น เพื่อแลกกับทางซานซึ่งเคยอยู่ในระดับของราชาเทพเขาไม่จำเป็นต้องเสียพลังงานมากเกินไปหากเขาต้องการเสียสละและปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าว แต่เขายังไม่ได้เป็นพระเจ้าที่แท้จริง และเขายังไม่ฟื้นพลังของเขาเลยจะยิ่งลำบากใจ แสงสีน้ำเงินกระพริบและโล่หินบาดซอค่อยๆหายไปในหน้าอกของทางซานการเสียสละครั้งแรกประสบความสำเร็จทำให้ทางซานแทบไม่ใช้พลังป้องกันพื้นฐานของโล่หินบาซอแต่เพื่อกระตุ้นพลังของมันจริงๆนั่นก็ยังไม่เพียงพอมันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเขาได้เป็นจักรพรรดิแล้วเท่านั้น หลังจากเสร็จสิ้นการเสียสละของสิ่งประดิษฐ์ทั้งสองนี้แล้วทางซานก็หยุดและมุ่งความสนใจไปที่เสี่ยวเหมย การผสมผสานระหว่างดาบอาชูราและดาบเงาเป็นไปอย่างราบรื่นมาก ฉันต้องบอกว่าจากโชคเท่านั้นอย่าดูการเก็บเกี่ยวที่ยอดเยี่ยมของทางซานในการประมูลครั้งนี้ไม่ดีเท่าเสี่ยวเหมยที่ได้รับดาบปีศาจเงา ในเวลานี้ดาบปีศาจเงาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มและเจตนาดาบเทวะเทวะเทวะจำนวนมากค่อยๆถูกรวมเข้าไว้ปริมาณลดลงแต่แข็งขึ้นเรื่อยๆเจตนาของดาบเงาเป็นความรู้สึกตกตะลึงเป็นครั้งคราว หากร่างกายของดาบอาชูราสามารถดึงดูดให้ระนาบนี้เร็วขึ้นได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก นอกเหนือจากหอกมังกรสว่างและโล่หินบาซอแล้ว ล็อตอื่นๆไม่จำเป็นต้องจัดการตอนนี้หัวใจของธรรมชาติมีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่ถังซานจะไม่แตะต้องมันง่ายๆจนกว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิสิ่งนี้ทำงานมากเกินไปมันเกี่ยวข้องกับว่าเขาสามารถกลับสู่อาณาจักรของราชาแห่งเทพเจ้าได้หรือไม่ ทังซานสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขา และในไม่ช้าก็พบวู่ปิงจี้ซึ่งอยู่ในที่หลบภัยและฝึกฝน เขาวับไปที่วู่ปิงจี้อย่างเงียบๆแอและทิ้งบัลลังก์เยือกแข็งให้เขา ฉันเชื่อว่าเมื่อพี่ชายอาวุโสตื่นขึ้นจากการทำสมาธิจะต้องมีความประหลาดใจครั้งใหญ่ เสี่ยวเหมยต้องใช้เวลาสามวันในการรวมดาบเทวเทพอสูรกับดาบปีศาจเงา ให้เธอมีดาบยาวจริงๆประกอบด้วยดาบเงาปีศาจที่ฉายโดยดาบอาชูราซึ่งเหนือกว่าการมีอยู่ของสิ่งประดิษฐ์ธรรมดามาก ขอบของมันแม้แต่ถังซานก็ไม่อยากจะแตะต้องมันโดยตรงแน่นอนว่าดาบเทวเทพอสูรก็ไม่ทำร้ายถังซานเช่นกัน เสียงคลื่นสงบและน่ารื่นรมถังซานกำลังนั่งอยู่บนชายหาดเฝ้าดูทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างเงียบๆยากที่จะสงบลงในวันนี้ปล่อยให้เขาอยู่ในสภาพแห่งความว่างเปล่า สำหรับเขาหลังจากมาที่ระนาบนี้แล้ว ช่วงเวลานั้นหายากจริงๆ สิ่งที่เราจะต้องเผชิญต่อไปคือการทดสอบที่สำคัญ เขาต้องชนะการแข่งขันโดยที่จักรพรรดิไม่ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเขาเพื่อที่จะแต่งงานกับเซียวเหมย นอกจากนี้ยังสามารถเป็นจักรพรรดิที่ถูกต้อง ตราบใดที่เขาสามารถเป็นจักรพรรดิได้ จักรพรรดิของสัตว์ประหลาดและวิญญาณเหล่านี้จะไม่ต้องการกดขี่เขาอีกต่อไป คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เสียงที่ไพเราะดังก้องอยู่ในหูของเขา และในชั่วพริบตาต่อมาคอของเขาก็ถูกโอบล้อมด้วยแขนอันอ่อนนุ่มคู่หนึ่ง ถังซานใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้และดึงเธอเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนของเขา มองทะเลแบบนี้ทุกวันมีเธออยู่ข้างๆความรู้สึกนี้สวยงามมากสำหรับฉัน เสี่ยวเหมยถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่า ใช่แล้วแต่อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปถ้าครั้งนี้คุณล้มเหลวจริงๆไปกันเถอะไปซ่อนที่ต่างประเทศกันเถอะพวกเขาจะไม่พบพวกเราตราบเท่าที่คุณใจเย็นๆตอนนี้ฉันยอมทุกอย่างแล้ว ถังซานยิ้มแล้วพูดว่า เป็นไปไม่ได้ฉันอยากอยู่กับคุณตลอดไปฉันโลภมากสิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่ชีวิตของคุณ แต่เป็นชีวิตหลังชีวิตดังนั้นเราต้องกลับสู่ระดับราชาเทพกลับสู่โลกของเราฉันมีแผนใหญ่มากที่ต้องทำในอนาคต ถ้าสำเร็จเราจะอยู่ที่นี่ตราบที่จักรวาลอยู่รอบๆ เสี่ยวเหมยซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนของเขา เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องผู้ชายของคุณ จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ถังซานยิ้มและพูดว่า พี่เหมยฉันรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยกับความสุภาพของคุณ ฉันควรทำอย่างไร แล้วฉันจะตบคุณไหม กลับมาแล้วออกไปสามวันแล้วความนิยมขององค์การประมูลน่าจะผ่านไปแล้วต่อไปคือการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ ในบทนำขององค์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ คุณจะไม่สามารถทำมันได้อีกต่อไป ถังซานพูดอย่างช่วยไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้เขาจะคิดเกี่ยวกับมันและอยู่ในความงุนงงกับเสี่ยวเหมยมองทะเลและออกไป มีอะไรดีกว่านี้อีกไหม เอาละกลับกันเถอะครั้งนี้ฉันต้องการจะฆ่าสี่คนถ้าฉันได้แชมป์รอบชิงชนะเลิศฉันจะบอกว่าไม่มีใครคู่ควรกับฉัน และฉันจะไม่จ้างญาติ เสี่ยวเหมยพูดอย่างมั่นใจดาบอาชูราการผสมผสานกับดาบเงาเพิ่มความมั่นใจของเธออย่างมากในเวลานี้ ถังซานยิ้มแล้วพูดว่ายังระวังคุณเล่นในรอบรองชนะเลิศเท่านั้นและผู้ที่สามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้คือผู้มีอำนาจสูงสุดทั้งหมดเพื่อที่จะครองบัลลังก์ของจักรพรรดิทุกกลุ่มชาติพันธุ์จะแน่นอน นำทุกอย่างที่อยู่ด้านล่างกล่องออก พยักหน้าและกล่าวว่า ฉันเป็นห่วงเธอมากที่สุดคุณไม่สามารถใช้กำลังทั้งหมดของคุณได้ และคุณต้องปกปิดตัวเองซึ่งเป็นเรื่องลำบากที่สุด ถังซานยิ้มอย่างลึกลับและพูดว่า ตอนนี้ฉันค่อนข้างแน่ใจแล้วฉันบอกตอนไหนะว่าไม่เคยทำ เสี่ยวเหมยขมวดคิ้วและพูดว่า อย่างไรก็ตามไม่ว่าฉันจะคิดอย่างไรฉันคิดว่านี่เป็นงานที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ คุณบอกฉันได้ไหมฉันจะไม่เปิดเผยมัน ถังซานยิ้มและส่ายหัวและพูดว่า ไม่เก็บไว้เป็นความลับดีกว่าไม่อย่างนั้นจะลำบากใจถ้าเธอเปิดเผยเบาะแส คุณต้องรู้ว่าฉันเป็นใครและเมื่อเราเผชิญหน้ากันจริงๆเราจะเปิดเผยข้อบกพร่องอย่างแน่นอน เสี่ยวเหมยมองดูเขาอย่างสงสัยและพูดว่า คุณไม่ได้ตั้งใจจะเป็นศัตรูกับฉันเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่เห็นใช่ไหม ถังซานรีบส่ายหัว ไม่ไม่ฉันจะจงใจจงใจเป็นศัตรูกับคุณได้อย่างไร อืมคุณจงใจเป็นศัตรูกับฉันฉันไม่ได้ตั้งใจจริงใจจริง